สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้หนูเป็นช่างจะตัดผมเปอร์ลี
ใครเป็นลูกค้าวันนี้
นี่
เห็นหรือ
อันนี้ลูกค้าประจำไหม
ลูกค้าประจำตัดผมกันเองเลย
ข้าประจำ
อืมรู้ใจกันเลยไหม
เจอกันเลย เปิดเครื่องแป๊บนึงนะ
อ่ะ
5 ขวบครับ
4 ขวบครับ
อ๋อ
นามส
นามสกุล
กุลยนต์มีครับ
ครับ พี่โปลีไว้ใจพี่พีพีไหมครับ
ไว้ใจ
พี่พีพีไว้ใจพี่โปลีไหมครับ
ไว้ใจ หนูจะไม่ตัดผมให้พี่ปี
<laughs>
อีกอย่าง มันต้องตัดย้อนผมไม่งั้นมันไม่เข้า ข้างหน้านะ เสร็จแล้ว
หล่อไหมครับ
แหว่งครับ ตัดให้หัวโกนเลยไหมครับหนูครับ
ตัดทรงอะไรอ่ะลูกค้าไม่บอกเลยพ่อเอย
skinhead
อ๋อ
ครับ โอ้ยเงยหน้าหน่อย แม่จ๋า
จ๋า
แม่นะ
จ้าแม่ก็รักหนู
แม่ข้างหลังลมเย็นใช่ไหมเดี๋ยวตัดผมผมก็ปลิวไปหมด
ไม่เป็นไร
อุ้ย
<laughs>
อี แม่
อืม
จะปัดผม
อ่ะไปปั่นให้พี่โปลีใช่ไหม
เอาหัวแตก ตัดใบหูไหมครับ ตัดครับ ไม่เอาจ้าหนูจะตัดตัวตา
<laughs>
มันเลยก็มีที่ปอดใจมาด้วย
โอ้โห ร้านนี้ดีจริงๆเลยมีผู้ช่วยเยอะแยะเลย เธอทำอะไรคะ
ตีผมให้ปุย
อ๋อ
ที่เคยเห็นเวลาเขาตัดผมเนี่ย เขาเอาหวีใช่ไหมวางเอาหัวแล้วก็ตัดบนหวีอ่ะ
อันนั้นเขาเรียกว่ารองทรง
ผมชอบแล้ว
น้องลีรู้สึกไงบ้าง
เบาหัว
เบาเบาหัวเหรอ
ใช่ ทำไมเวลาที่ตัดผมหนังหัวมันเหมือนนิ่มๆ
<laughs>
ก็ผมมันหมดแล้ว แม่หวี
จ้า ปัดให้พี่พับลีดิลูกปัดผมก็ได้ ที่หัวไหล่อ่ะ
ฮะ ยัง เปีย
อืม
แต่บ้างเจ็บตัวแล้ว หนูโดนไป พอแต่เจ้าใจจ้ะมันตัดไม่ออกแล้ว
ทำไม
เนี่ยของมันหมดแล้วแหละ
ยังไม่
แค่เจ๊ก่อนนะ มันต้องเปลี่ยนเบอร์ เอาเบอร์3เลยไหมล่ะ ไม่เอาเบอร์1จะได้หัวโกน ไม่เอาเบอร์2จะได้ ไม่เอาเบอร์2
ช่างเอาให้มันเนียนๆหน่อย
ไม่รู้ว่ามีเบอร์อะไรอยู่ วันนี้รอบเบอร์2เงยหน้า
ก้มก้มขอให้ก้ม
กะก้ม
ใช้คำให้ถูกสิ
เจ็บนะ เจ็บนะปุยเลย ขอไปตัดผมนะ แม่
หื
ตัดผมไหมแม่
แม่เหรอ หนูจะ กัดให้แม่เหรอ หวาย <laughs> แม่ก็อยากตัดนะ
ไปได้ยังนี่ แม่
ตอนนี้ลูกค้ารู้สึกไงมั่งคะ
โตหัวไง
เบาหัวเหรอ แล้วนอกจากเบาหัวแล้วรู้สึกยังไงอีก
ไม่รู้
อ้าว <laughs> ลูกค้าอย่ายิ้มหวานนะ ลูกค้า
ว่าคือ
คุณลูกค้าคะ <laughs> ไม่เอาค่ะ ทำไมคุณลูกค้าถึงเชื่อใจพี่พีคะ ฮะ คุณลูกค้าต้องอยู่เฉยๆแล้วล่ะ คุณลูกค้าอยู่ไม่นิ่งเลย เดี๋ยวช่างก็เอาหูไปหรอก อุ้ย
ลูกค้าตด ไอ้สีตด
<laughs> คน ใครเติด
ไอ้เลยไอ้สีตดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าหนูไม่ตดหรือเปล่า พี่บริก็ไม่ได้ตด หนูจะไม่ได้ตดพี่บริตด หนูจะไม่ได้ตด
น้องลีครับ
หนูตดหนูไม่ได้ตด อะไรร่วง วิซาเดรัมปโนสกุโต จู อิตรังเก็บตังโอภาษาดิ
แม่
โอเซนังดิโซนังโกโก
รู้แล้ว กบ ขึ้น เงย
ทำไมลูกค้ามันขี้แกล้งจังอะ
ขึ้นมา ตัดถูเลย ดูนะว่าแตกตรงนี้
โดนอะไรมา
แตก
น้องโดนอะไรนะ แม่ลืม
แม่ตัดอย่างนี้ไม่ได้มันเหมือนเป็นร่อง
ไม่เป็นไร
ต้องตัดย้อนผม
เอาที่หนูตัดให้ เดี๋ยวแม่ก็
ผมสั้นแล้ว
ไอ้นี่ให้ไง กันให้
ผมสั้นแล้ว
สบายยัง
อะไรอย่างแรก พอเดี๋ยวหัวหายกัน
กัน จะกันไม่เป็น
ไม่ได้ไม่ได้
จะตัดก้อนให้
ไม่ได้ตัด
ถ้าไม่แม่หนูจะไม่หนูจะ
อะไรลูก
เจ็บเหรอ
เสร็จยังพี่พีอ่ะ
เจ็บ พูดเล่นนะ
พี่ไอ้ตอนนี้
อ้ายคนตัดไม่เป็น
ไอ้ตัวตัดไม่เป็น ไอ้ขนตัดไม่เป็น
เปิดพี่เอาหวีผมไม่ให้โปลีด้วยแล้วหนูก็ปิดเครื่องก่อน
นาปี้
เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ ไหน เสร็จยัง เสร็จแล้วเหรอ
กำลังกันอยู่
กำลังกันอยู่
ถ้าไม่มีแม่หนูก็จะไม่กัน
เสร็จยังช่างบอกหน่อย ช่างเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดเครื่อง
วันนี้หนูจะเป็น
วันนี้หนู
คนให้บริจาคผม
เป็น วันนี้หนู เป็นคนแต่งให้ดี โอเคแล้วนะ
ใช่
เป็นลูกค้า
ของโปลิตัดเสร็จยัง
แอบเสร็จแล้ว
แต่แม่ตัดจียา
ของแม่ไม่ตัดค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
แม่ยังไม่อยากไปร้านตัดผมอ่ะ
นี่ไงร้าน
<laughs>
ก้มเรือกันไป ก้มแค่หัว ตัดไม่เป็นนะตัดคอพี่นะ
เอาหูไว้ไหม
ไม่เอา
ตัดจริงๆนะ เอาไว้ไหม
ไม่เอา
ตัดนะ
น้องลีครับ จับยังไงลูก
ไม่ต้องให้พี่โปลีนะคาดอะ ให้พี่ปีนะ ไปเฝ้าไว้
เธอผมเต็มหลังพี่พีเลยทำไงดี
ดี แป้ง
ซับแบบตรงนี้
ไม่มีเลย ฟังหนูสิ
ไปเลยกี่เปอร์เซ็นต์57ปกติ100
เขียวเลย
157
หมดแล้วมั้งหมดแล้วมั้ง
เอาหัวเอามีผมไหมครับเอามีผมหรือหัวโล้นเลยครับ
โกน
มือ โอเคครับ
นึกออกเลย
แต่ไม่หมด
ส่งอะไรพี่ปีตาพี่ปี
ส่งเลยครับ อีตั้ง ครับพี่ปี
เอ้ยพึ่งเดี๋ยวมันออกเดี๋ยวมันออก อ่ะ
ผมสั้นแล้วนะพี่ปี
เล่นไม่ได้ห้ามเล่นพี่ปีล็อกไปแล้ว หมุนดิ ไม่ครับถ้าเราตัดผมไปด้วยเอาแป้งไปบนหัวมันจะเป็นไง ได้เปล่า
ทำอะไรนะ
เอาแป้งไปบนหัว
<coughs> มันจะเอาไว้ได้ไงล่ะ
ไม่เอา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  เดี๋ยวพี่พี เปิดล็อกก่อน จะเปิดล็อกทำไม
ช่างเสร็จแล้วบอกด้วยนะ
ยังไม่เสร็จ อีกกี่นาทีอะ ฮาลาน
พอใจกับผมทรงนี้ไหมคะ
ไม่พอมันเจ็บหัว
เจ็บหัวเหรอ บอกช่างสิ บอกแม่ทำไม
ช่างเจ็บหัวครับช่าง
แม่ หนูปรับเบอร์ศูนย์ให้ดูนะ
แบบ
เบอร์ศูนย์คือดับปรับเบอร์ศูนย์คือดับ
แล้วมันจะตัดได้ไงล่ะลูก
นี่ไง
ก็เจ็บอะสิ
เจ็บนะ
เสร็จแล้วบอกนะช่าง
มันจะได้ ลื่นๆผมจะได้ตัดไม่เข้า
เจ็บ เอาแป้งทาเองอะ
ไม่ใช่
บริกดอย่าว่าบัว
มันไม่ได้เพราะมันสั้นแล้วตัดไม่ได้เจ็บ มันก็ตัดซ้ำๆซ้ำๆ
อยากให้ความโกรธไงบอกว่าทรงร้อนไง
ไม่เอาโกนแล้ว
เปลี่ยนได้ไหมช่าง
เปลี่ยนไม่ได้
เขาไม่เอาโล้นแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้
ไม่เอาเจ็บหัว
บอกได้แล้ว
ช่างเสร็จแล้วบอกนะคะ
จะกัน ก็ลองฟิกได้แล้ว
กัน
อะไรเนี่ยแล้วก็เปิดตรงคอกันแล้ว
นี่ปรับเบอร์หนึ่ง
เสร็จยังช่างบอกก่อน
เจ็บตัดผิด
จะกันนะจะกันนะ
จับเลย
พี่พีไว้ใจน้องไหมตัดผมอะ ไว้ใจให้น้องตัดผมไหมลูก
ไม่ใช่
ได้ทรงหล่อใช่
เย็นนะ
ลมเย็นไหมข้างหลังบ้าน
แม่บอกได้นะหนูผอม
หนูผอม หนูก็ต้อง <laughs> โอ้โหกล้างขึ้นเลย
อ้วน
ตรงคอหายนะก็ไม่อะ
ผม
โอ๊ย วันนี้แหละ เอาโอเค
เอ้ยไม่ตัดให้เลยนะ
ออดออดออด
แต่ก็นะ
จะตัดแขนตัวเอง
ก็เหนือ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 
ไม่เอาก็ด้วยก่อนก็ด้วย ก็ ได้ ไม่หนวดระวังตัดนะ ไม่เอาก็ด้วย
เอาทำดีๆลูกทำดีๆ
จะไม่ทำแล้วเรื่อง
ไม่ได้
เสร็จแล้วบอกด้วยช่าง
ไม่ทำแล้วอีก เสร็จแล้วหรอ
เสร็จแล้วบ๊ายบายก่อน
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จพูดเล่น
บ๊ายบาย
ยังไม่เสร็จ